จากที่สมหญิงทำงานเหนื่อยมาหลายวัน เราก็จะพาสมหญิงไปเที่ยวทะเลกันจ้า ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะ มาจ้ะ ได้เวลา afternoon tea แล้วจ้า
แพชายั่วๆจ้า
ขอบคุณจ้า
จ้า ไปตาเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้เลยจ้า คนสวย
มาถึงก็ขี้แตกเลยจ้ะ ได้เวลาค็อกเทลเบาๆสวยๆยามเย็นแล้วจ้า
อร่อย เป็นไร เอ้าเป็นอะไรอีกแล้ว
แป๊บนึง
อะไรของเขาอ่ะ ทั้งวัน
ความสุขของสมหญิงก็คือการได้เล่นน้ำในอ่างน้ำนี่แหละจ้า
สบายใจมากนะแม่
โอ้ยน่าอิจฉา สาวน้อยในอ่างน้ำ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะแม่
เป็นอะไรเนี่ย ทั้งวันเลย อะไรของเขาเนี่ย สมหญิง หญิง ดูดิ ไหน เธอเป็นอะไร เธอกินอะไรล่ะ
กินกาแฟลดน้ำหนักอ่ะ
บ้าแล้วขี้แตกทั้งวันมากินตัวนี้สิพี่กำลังกินอยู่ดีมาก
อะไรอ่ะ
นาลายา
เขาจะเข้าไปช่วยเผาผลาญไขมันเก่าและลดการสะสมของไขมันส่วนเกิน
แถมยังฟื้นฟูระบบเผาผลาญกำจัดเซลลูไลท์ในร่างกายด้วยนะคะ